เป็นแบบเป็นซอกเป็นมุมก่อนเลยเรามองว่าตรงเนี้ยมันคือจุดที่คนชอบจะละละเลยไปหรือเปล่า
ครับ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมดาครับตรงตรงจุดที่ตรงไหนที่มีคนอยู่ฮะ ตรงนั้นโดยมากจะมีขยะแล้วยิ่งถ้ามันเป็นแบบสามารถซุกได้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นทั้งฝีมือของของคนด้วยแล้วก็ บางทีบ้านเราจะมีต้นไม้ใช่ไหมฮะตามข้างถนนตามเงี้ยเวลาเราถึงแม้ว่าเราจะทิ้งที่อื่นเวลาลมมันพัดเวลาฝนมันตกน้ำมันไหลไปมันก็ไปติดอยู่ตรงนั้นดังนั้นเราก็จะไปตรง ตรงจุดแถวๆนั้นแหละตามท่อน้ำใกล้ๆท่อน้ำโคนต้นไม้หรือเอ่อตลาด ครับ
เมื่อกี้เราเก็บอะไรได้เยอะที่สุดคะ
ก็จะเป็นพวกก้นบุหรี่แล้วก็หลอด ถุงพลาสติก
เพราะอะไรครับพี่โรเราถึง
จริงๆแล้วก้นบุหรี่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามัน มันส่งผลเสียมากครับต่อสิ่งแวดล้อมคือว่าถ้าเวลามันอยู่กับดินใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มันมันมีสารที่มันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เติบโตไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับมันมีพิษต่อต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ย่อยสลายยากด้วยนะครับในในก้นบุหรี่เนี่ย ก็ก็จะเน้นตรงนั้นแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าอย่างพลาสติกเนี่ย เราใช้กันแค่ไม่กี่นาทีฮะแต่อยู่ไปอีกเป็นร้อยปีเลยฮะดังนั้นก็
ค่ะ
พวกพลาสติกที่เราใช้ครั้งเดียวทิ้งอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนครับให้ให้ช่วยกันลด อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆนะฮะตามข่าวเวลานักกีฬาเขาเล่นกีฬาเสร็จเขาเก็บขยะต่อเวลาเราไปประเทศเขาเราเห็นว่าเขามีการจัดการขยะ ประชากรเขามีจิตสำนึก ที่จะช่วยกัน ดังนั้นผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้อง ไปรอ ให้ใครมาบอกให้เราทำเราเริ่มจากประเทศของเราเองได้เลยทุกๆประเทศทั่วโลกอยากมาที่ประเทศของเราฮะอยากมาดูทะเล อยากมาดูแม่น้ำอยากมาดูภูเขาแต่ว่า ตอนนี้ หลายหลายหลายหาดถ้าเกิดว่าไม่มีพนักงาน ก็เต็มไปด้วยขยะ ก็เลยอยากให้คนเมืองนี่แหละฮะ ช่วยกัน แยกขยะช่วยกันเก็บและที่สำคัญคือช่วยกันลดขยะด้วย
อืม
ครับ
อย่างในเมืองบางทีแบบขยะไปอุดตามท่ออะไรเงี้ยเวลาฝนตกน้ำมันก็ไม่ไหลไปด้วยก็ส่งผลกระทบด้วย
ครับ ใช่ครับก็เป็นผลที่ทำให้กรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ เมืองหลวงเราน้ำท่วมด้วยน้ำมันขังมันระบายไม่ทันนะ
ค่ะอย่างเมื่อกี้เห็นที่โน่นมีการคัดแยกขยะไปในตัวด้วยเลย
ใช่ฮะก็จริงๆแล้วตามกฎ ของ กีฬาประเภทนี้นะฮะซึ่งจัดครั้งแรกในประเทศเราก็จะมีถุงให้อยู่แล้วด้วยครับถุงสีน้ำเงินก็จะเป็นขยะอีกประเภทหนึ่งถุงสีแดงก็เป็นอีกประเภทหนึ่งถุงเล็กก็จะเป็นพวกก้นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรื่องการคัดแยกขยะเรารณรงค์กันมาก็นานแต่เหมือนบางคนคิดว่าแบบเราแยกยังไงแต่เขาก็ไปรวมกันอยู่ดี
ครับจริงๆแล้วเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่คิดอย่างนั้นแต่ว่าพอเราได้เริ่มศึกษาและทำจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าพนักงานแยกขยะอย่างที่อ่อนนุชอย่างที่หลายๆที่เนี่ย เขาสามารถ ประหยัดเวลาของเขาได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกมาเลยเนี่ยบางทีเขาแยกไม่ทันฮะ ไอ้ส่วนขยะที่สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้
ค่ะ
หรือว่าสามารถเอาไปแปรรูปเพื่อจะเอามาทำเป็นถนนเอามาทำเป็นคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยไม่ได้คุณภาพแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ย มันทั้งประหยัดแรงของพ่อแม่พี่น้องเราที่ทำอาชีพทางด้านนี้แล้วก็สามารถ เอ่อเอาขยะที่มันได้รับการแยกเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในอีกหลายๆอย่างส่วนหนึ่งที่โรงงานกำจัดขยะของบ้านเรามันเสียแล้วก็พัง เป็นเพราะว่าเราไม่แยกขยะนี่แหละฮะความชื้นมันไม่พอพอจะต้องเผาก็ทำไม่ได้
พี่โอครับเห็นว่ารอบนี้เราไม่ได้ลงในนามเซเลบริตี้ใช่ไหมเราลง
ครับ ครับ
ในนามประชาชน
ครับ
เราอยากจะแข่งเพื่อไป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จริงๆแล้วอยากอยาก เก็บร่วมกันกับเขา
เอออยากเหมือนกันเอาเหมือนกัน
ใช่โดยปกติเราก็เราก็ทำโครงการของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า พอครั้งเนี้ยผมเห็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนน่ะมาช่วยกันเรารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีครับแล้วผมคิดว่า เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของทุกคนถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ มีการสื่อสารให้กับคนไทยได้รู้ถึงประโยชน์แล้วก็โทษของมันเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสครับที่ที่บ้านเราจะจะน่าอยู่ขึ้นตอนนี้เราเป็นหนึ่งในสิบนะครับของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติก ลงทะเลมากที่สุดในโลก ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้จะน่าอยู่ขึ้นขนาดไหน สิ่งที่ต่างชาติมองมาที่ประเทศของเรามุมมองเขาก็จะเป็นมุมมองที่บวกขึ้นแล้วมันก็จะสอดคล้องกับเอ่อ ที่เราอยากจะให้ทุกอย่างมันยั่งยืนนะฮะมันจะได้เป็นเป็นไปในทางเดียวกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
พี่โน่ครับเห็นว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่กลับไปขอนแก่นไปปลูกป่าที่ขอนแก่นฮะก็ หกสิบสองแล้วครับคุณแม่
พิเศษยังไงบ้างคุณแม่
ก็โอนปัจจัยหลักให้คุณแม่ ความพิเศษครับ
หลายหลายหลักไหมพี่โน่
ไม่ไม่หลายหลักครับไม่หลายหลักครับพอ พอน่ารักครับ
อ่าตอนนั้นละ
ครับ
มีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้วเนาะ
ครับก็เดี๋ยวนี้คุณแม่จะ อยู่เดือนเว้นเดือนครับอยู่ขอนแก่นเดือนนึงอีกเดือนนึงจะมาอยู่กรุงเทพกับเราเวลาท่านมาอยู่ด้วยผมก็ดีใจมีความสุข ทำงานกลับมาได้เจอคุณแม่ได้เจอหน้าน้องสาวมันก็หายเหนื่อย
เป็นกำลังใจสำคัญของเราเลย
เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดเลยครับสำหรับคุณแม่ สำหรับต้องตาครับ เวลาเรา ทำงานเวลาเรามีอุปสรรคเวลาอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อใครอยู่เราได้รู้ว่า มี มีความรักดีๆรออยู่ที่บ้านนะมันก็
เตรียมพบกับการแข่งขันกีฬาเก็บขยะระดับโลกครั้งแรกของประเทศไทย
มันก็เป็นกำลังใจที่ดีครับ
มีมีแผนจะพาคุณ
ในงาน SpoGomi World Cup สองพันยี่สิบสาม Thailand Stage เพื่อเป็น
แม่ไปเที่ยวไหนไหมครับ ที่ใกล้
จริงๆมีนะฮะ
ตัวแทนประเทศไทยไปชิง
มีแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะ จะได้ไปไหมคือเมื่อต้นปีเราไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมครับปลายปีนะผมอยากไปเซี่ยงไฮ้ แต่ว่า ก็มีละครด้วยมีหนังด้วยครับก็เดี๋ยวต้องต้องรอดูเวลาให้ดีที่คอนเสิร์ต
ตอนนี้งานคอนเสิร์ตเยอะขนาดไหน
คอนเสิร์ตไม่ได้เยอะมากนะครับกำลังพอดีนะ แต่ถ้า ถ้ามีมากกว่านี้ก็อาจจะหนักไปนะก็เดี๋ยวเดี๋ยว มีผู้จัดการคอย balance อยู่แล้วครับเราก็ต้องแบ่ง ระหว่างทั้งงานแสดงใช่ไหมครับงานทางด้านดนตรีแล้วไหนจะเรื่องของ เรื่องของสังคมครับก็พยายามแบ่งให้มัน balance กัน
พี่โน่คะอย่างล่าสุดที่ไปมอบอุปกรณ์การแพทย์มาเป็นไงบ้างคะ
ดีมากนะผมชื่นใจมากขอบคุณ สื่อมวลชนทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณคนไทยคนลาวทุกคนเลยครับที่แบบ ส่งน้ำใจมาผ่านจากการที่เราว่ายน้ำนะครับเราช่วยเขาได้เยอะอย่างที่ลาวเนี่ยเราช่วยได้ทุกแผนกเลย ส่วนที่นครพนมก็กำลังจะมีศูนย์หัวใจและหลอดเลือดแล้วนะครับก็ดีใจกับคนไทยคนลาวทุกคนแล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากกว่าตัวเงินนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ทุกๆที่ในโลกอยากจะมีตอนนี้ก็คือเราได้เห็นความรักความสามัคคี ของคนทั้งสองฝั่งโขง นะครับก็อยากให้พวกเรารักษากันตรงนี้ไว้แล้วก็ ช่วยกันครับอะไรที่จะสามารถทำให้โลกใบนี้ให้ประเทศชาติเรามันน่าอยู่ขึ้นได้ก็ เริ่มจากตัวเราครับผมจากเรื่องเล็กไปใหญ่อย่างอย่างเช่นวันนี้ฮะ
ค่ะ
เก็บขยะ ปริญญาตรีก็เก็บได้ครับป สี่ก็เก็บได้อนุบาลสองก็เก็บได้ครับทุกคนรู้ว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันไม่ใช่แบบบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ฉันเป็นเรื่องของพนักงานเก็บขยะ มีเป็นหมื่นคนก็ไม่พอครับถ้าคิดแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนช่วยกันแยกช่วยกันเก็บช่วยกันลด บ้านเราจะน่าอยู่ขึ้นเยอะ
พี่โน่คะอย่างเก็บรักของพี่โน่นี่จะมีโปรเจกต์ทำกิจกรรมอะไรกันต่อไหมคะ
เดือนนี้ก็จะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืมไปทำอะไรคะ
จะเป็นจังหวัดที่สุพรรณก็เก็บขยะฮะแล้วก็ไปเจอกับน้องๆที่ตามโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็อาจจะมีจัด เออแข่งฟุตบอลด้วยครับ
จะมีโปรเจกต์ใหญ่แบบอีกรอบไหมคะ
กระชับมิตรกับ ยังดีกว่าฮะขอขอทำทั้งเรื่องของอุปกรณ์ทั้งศูนย์หัวใจให้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ผมอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้
ยังเนาะ ค่ะ
อยากชนะให้ได้ฮะอยากทำให้สำเร็จอะเรื่องอื่นเราชนะกันได้แล้วนะ
ค่ะ
ว่ายน้ำเราก็สำเร็จแล้วแต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนี้เราผมอยากให้เราหลุดจากหนึ่งในสิบของ ของประเทศที่มีขยะพลาสติกในทะเลมากที่สุดในโลกครับผมอยากเอาชนะตรงนี้ให้ได้อยากชวนทุกคน
ค่ะ
มาร่วมกันครับทำให้มันสำเร็จ ครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ